สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ แปดสี่ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาผัด ถั่วลันเตาใส่กุ้งนะครับ เราก็ได้จะเตรียมวัตถุดิบของเราไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาเปลือกด้านข้างมันออกนะครับ บางคนชอบแบบ เราไม่งั้นเราก็หั่นครึ่งครับ มันจะได้พอดีกับคำปากเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เอาแบบเป็นฝักเลยมันก็ยาวมันกินยากครับ อันนี้ผมก็เลยหั่นครึ่ง แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะครับ แช่เกลือไว้นะครับ ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ มันจะได้แบบเวลาเราผัด มันจะได้สีเขียวออกมัน สดๆนะครับ แล้วมันจะกรอบนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแช่ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีก็ได้ เราก็ได้ไปทำกุ้ง กุ้งเสร็จแล้วนะครับ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับ เราไปผัดกันเลยนะครับ ตำพริกกับกระเทียม ถ้าไม่งั้นเราก็ตำแต่กระเทียมอย่างเดียวก็ได้นะครับ ไปผัดกันเลยนะครับ ครับ เอาน้ำมันใส่ เอากระเทียม ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าบางคนชอบเผ็ดก็ใส่พริก ตำพริกลงไปด้วยกับกระเทียม ผัดให้มันหอมๆ เทียม บางคนไม่ชอบเผ็ดก็ใส่แต่กระเทียมอย่างเดียว ใครที่ชอบเผ็ดก็ตำพริกใส่ไปด้วยก็ได้นะครับ ครับ ใส่กุ้งลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไปเลยแล้วเราก็คนๆหน่อย พอกุ้งมันเริ่มสุกเริ่มเราก็ใส่ถั่วลันเตาไปเลยนะครับ โอเคครับ ใส่ถั่วลันเตาเลยครับ โอเคครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ โอเคครับ ตักใส่จานไปกินเลยนะครับ ทานกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ